หน้าตาโง่ๆ ก็พอฮู้โตว่าถูกสวมเขา จบลงแล้วในความว่าเรา เธอแอบสวมเขาเมื่อเราห่างกัน หากแปล้มแปตาย เฮ็ดดีส่ำใด ก็ยังเลือกมัน เอ่ยคำลาด้วยข้อความสั้นๆ ว่านั้นมันไปต่อบ่ได้ สิให้มันจบแบบใด คือขี้ใส่ใจอ้ายคักแท้ล่ะ คำเว้าว่าฮัก ฮักกันส่ำฟ้า แม่นคนหรือหมา วาจาอ่อนพี ขี่ไม้มาหอม น้องพระยอมลืมอ้ายคนนี้ แอบแล่นนำเขาที่ลี้ สิจบแบบนี้บ่เท่เด้อนาง มื้อเจ้ากินดองอ้ายสิฮ้องใส่งาน ว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจ เคยตั๋ว เคยต้ม เคยแอบไปมีผู้ใหม่ เธอเป็นคนหลายใจ ฮักไผบ่ฮักจริง สิสาปสิแช่งไม่เจ้าถูกเขาทิ้ง เพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท่ดอกเด้อนาง อ๋อ